สวัสดีครับ ผม Samman Zero ผมจะมาลองเล่นในเกม Mount and Blade warband ใน mod ของ suvarnabhumi mahayuth เป็น mod โดย คนไทยเอง โดยสร้างโดยรัสเซียทีมตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู เป็นที่ขวัญตาขวัญใจ โอเค สครับแผ่นล้อแน่กู มันจะนานอย่างนี้ โอเค เริ่มแรกมันก็อริยบทก่อนแล้ว เริ่ม เหมือนคำนำอะไรประมาณนี้แล้วต่อไปเลย แล้วให้เลือกเพศเราเอาผู้ชาย แล้วมันบอกพ่อเราเป็นอะไรให้เลือกเหมือนเวอร์ชัน origin มาก original ของมัน โอเค ต่อมาแล้วเราเลือกจะมั่วๆไป เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร โอเค เมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ เดินทางแล้วจะให้เรา เลือก up skill ของเรา ซึ่งมีเรียงกันเยอะมาก เดี๋ยวผมจะ up ให้ดู ขอบอกเลยว่าทุก skill มีประโยชน์หมด และทุก skill นี้มันจะ ช่วยเราในการต่อสู้ได้มาก ตอนเริ่มแรก ผมคิดว่าเราควรจะ up ไอ้นี่มากกว่า one hand weapon มันช่วยให้อาวุธโจมตีมือเดียวของเรา โจมตีเร็วขึ้นประมาณนี้ เพราะผมเคย ลองอยู่ โอเค ตั้งชื่อผมนี่แหละ น่าจะได้ เดี๋ยว แล้วก็ up skill ข้างล่าง ข้างล่างจะมี first aid surgery แล้วก็ word payment พวกนี้จะสามารถช่วยให้พวกเราหรือว่าเรา ฮิวเลือด จากน้อยๆก็เพิ่มไปมากๆ ต่อไปการเลือกตัวละครผมจะเอาแบบ original แบบนี้ เพื่อจะไม่ต้องเสียเวลา ก็ให้เราเลือกไปลงจอดที่ไหน อยุธยา ตองอูในเขตหงสา อันนามของหมิงเดนมาเอ้ย ของเลอ ของลีหรือเลอนี่แหละ ฝั่งเวียดนาม อันนี้ไทยใหญ่ ตอนเหนือของหงสา อันนี้โปรตุเกส อันนี้ยะฮอ พวกมาเลเซีย ผมจะลงอยุธยาเพราะเป็น อยู่แล้ว ตามนั้น เปิดมา เหมือนว่ามันก็ต้องเป็นแบบทุกเวอร์ชั่นว่าให้เรา ไป fight กับโจรคนหนึ่งเพื่อทดสอบ ความเก่งของเราก่อน แล้ว เรา ไม่ spoil ละ โอ้ยเชี่ยมากไอ้สัส เชี่ยไม่ตายอีก นี่แหละ แรกๆก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม โอเคมาแล้ว แล้วเราก็ไปคุยพ่อค้าของอยุธยา แล้วมันก็จะแจกตังเรา และให้กด แท็บ เพื่อที่จะออกไปดูแมปไปแมปข้างนอก โดยกดโน้ตเพื่อจะดูภารกิจว่าให้เก็บ5คน คือให้หาคนมาประมาณ5คน โอเค5คน5คนบางไปบางใหญ่ โดยในส่วนของแมป จะจำลองเหตุ ในยุคสมัยอยุธยา ดูเสียงเพลงก็รู้แล้ว โอเคครับ จากนั้นเราก็เดี๋ยวผมจะทดสอบการไปตีกระโจนก่อน ประมาณเรามีประมาณ10คนแล้วต่อ4คนประมาณนี้10ต่อ4และนี่คือสภาพชาวบ้านที่เราไปเกณฑ์มา แรกๆก็จะกากๆพอถ้าเกิดยิ่งอัพเยอะๆยิ่งดี เดี๋ยวผมจะอัพประมาณจบภารกิจที่มันให้ทำ แล้วจะเลิกแล้วก็จะจบคลิปนี้เลย โอเค โอเค มึงอีกคนใช่ไหม ไอ้โลนเอ้ย เชี่ยโลนสัตว์ โอ้ย โดนลุม บาดิต โจรป่า โอเค ต้องโทรสเต็ปเทพแล้ว One kill bitch One kill bitch คิวสุดท้ายแล้วลัดคิวแล้วลัดคิวแล้ว เชี่ยไม่ตาย แรกๆก็เสี่ยวอย่างนี้แหละครับยิงแล้วไม่ตาย แต่หลังๆเชื่อผมอัพยิ่งเลเวลเยอะแล้วที่ยิ่งเก่งขึ้น เริ่มอะไรมาก เราจะไปหาไอ้เวนั้นที่ให้ตังเรา โอเคเราจะมาพูดถึง market กัน market เกิดตรงนี้ มันจะมีให้เลือก4อย่างถ้าเกิด arms จะเป็นพวกอาวุธ armor จะเป็นพวกชุดเกราะ horse ม้า goods คือพวกเสบียงทรัพยากรที่ให้พวกทหารกิน เท่าที่ผมเล่นนะครับ คือถ้าเกิดคุณ ประมาณว่าคุณไม่ ให้อาหารพวกนั้นกิน พวกนั้นจะเริ่มออกจากกลุ่มเราทีละคนทีละคน ตอนแรกผมก็เอ๋ออยู่ว่ามันหายไปไหน แล้วเอาเริ่มต่อเลย อ้าวเชี่ยไปไหนวะ ไอคนที่ให้งานเราอยู่ไหนวะ เดินเล่นหมด อ๋อโอเคมันอยู่นี่ แล้วก็ให้แล้ว มันก็ให้งานเราอีกให้ไปหาไอเวนนี่ โอเค แล้วให้เราไปไฟกับมัน ประมาณนี้ โอเคเดินมาเดินมา ยิงโชว์ก่อนโอเค ถ้าคุณกดชิปมันจะเป็นการซูม ความรู้ ลิช ไม่รู้กดมั่ว เมื่อก่อนกด B แล้วมันจะเกิดการบั๊ก จมไปในตัวม้าแล้วศัตรูจะเอาหอกทิ่มเราไม่โดน ผมจำได้อยู่เวอร์ชันเก่าๆ กด B แล้วจะไปอยู่ใต้ม้าแล้วฆ่าศัตรูได้ด้วย ซึ่งเสี่ยวมากอย่าไปทำตามนะ เสี่ยวเกิน นี่ โอเคครับสำเร็จแล้ว พวกมึงเดินมานี่ไม่มีประโยชน์เลย โอเคแล้วมันก็บอกที่อยู่ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาของศัตรูเพื่อเอาไปขาย แต่การจะขายได้มัน ขายไปก็นะประมาณนั้น ขาย ไอ้ ไม้ฟาดหัวกับหินอีก2ก้อนได้ประมาณ4เหรียญแล้วก็ขายชุดไปก็ได้5เหรียญซึ่งน้อยมาก แต่ถ้าสู้กับศัตรูอาจจะได้ ท่านผู้ชมครับเห็นตรงนั้นไหม ผมขอเตือนว่าถ้าใครเพิ่งเล่นใหม่ๆอย่าไปใกล้ ไอ้ที่เป็นสีชมพูเงี้ยมันไม่เป็นมิตรเลย ถ้าคุณเข้าไปใกล้อ่ะรับรองของหมดตัวแน่ ผมจะหลีกจากมัน เพราะมันจะมาไล่ล่าผมกับพวก โดนจับได้เมื่อไหร่ถึงตายแน่นี่มันพวกแก๊งเหมือนประมาณยากุซ่ามั้งเพราะมันเป็นโจรซามูไร เคยลองไฟกับมันแล้วตายหมดนะเห็นตรงนั้นไหม คือประมาณว่าโจรมันจะมีแบบหลายๆกลุ่ม ถ้าเป็นโจรแบบปกติอยู่แล้วอ่ะมันก็จะเดินเล่นๆโจรป่าโจรอะไรต่างๆแต่ถ้าเจอแบบ พวกคำว่า deserters เป็นประมาณว่าพวกทหารหนีพวกหนีทหารจำนวนหนึ่ง มันจะเกิดการตีกันครับแล้วเราก็อย่าไปเสือกเพราะเราไม่เพราะยังไงเราก็ฆ่ามันสองกลุ่มอยู่แล้ว เราตามเรื่องต่อเลย โอเคครับเราก็เข้าไปในพื้นที่กองโจรแล้ว ซึ่งอันตรายมาก แล้วก็ หาไม่เจอด้วย โอเค เห็นในแมปด้านขวาไหมครับ นั่นแหละศัตรูอยู่ตรงนั้นเลย จุดแดงๆ จุดสีเนื้อ ก็แบบสีเนื้อ ขุ่นๆ ประมาณว่าเป็น พวกเรา แต่ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นศัตรู เดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่าให้อีกว่าถ้าเกิด มีสีอื่นๆจะคืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกให้ รอ part หน้านะครับ ท่านผู้ชม โอเคแล้ว ความสามารถยังน้อยอยู่ ตอนนี้ ประมาณว่าพวกโจรไปอยู่เป็นกระจุกอยู่ตรง ปากถ้ำ โอเคแล้ว การซูมอ่ะมันช่วยเราเห็นว่าศัตรูมีกี่ตัว แต่มันไม่ช่วยให้เรายิงดีขึ้นเลย เพราะจากปกติเราซูมอย่างเงี้ย มันก็ยิงประมาณว่าบางคนอาจจะยิงไม่โดน แต่ถ้าคุณยิ่งซูมเข้าไปอีก ถ้าไม่ใช่แบบเนี้ย แบบไกลๆอ่ะ คุณยิ่งยิงมันไม่โดนเลย เนี่ย มันเอาไว้ส่องศัตรู แต่ถ้าจะยิงก็ยิงได้ แต่จะยิงยากหน่อย โอเคจบแล้ว คุณสามารถกดตัว นี่อะไรวะ ช่างแม่งละ เดี๋ยวค่อยบอกใน part หน้า โอเคแล้ว แล้วก็ขโมยอาวุธศัตรูไป ยางมัดหัว ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้ มียางมัดหัวด้วย คือถ้าเกิดคุณ ขี้เกียจกดย้ายของแบบนี้ คุณสามารถ กด Control ได้ เดี๋ยวสมมติให้ดู สมมติการทำให้ดูกด Control แล้วก็กดเมาส์ซ้าย มันก็จะอยู่อย่างนี้แบบอัตโนมัติ โอเค เราก็ได้เวลาไปแล้ว ไปสู่อีกภารกิจหนึ่ง ตอนนี้ไอเวนนี่มันตามเราอยู่ มันเห็นว่าพวกเราคนน้อย โอเค ผู้โชคร้าย ชาวบ้าน เราจะไปตลาดขายของสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ต่อเลยครับ ท่านผู้ชม โอเค แล้วคุยกับมัน แล้วมันก็จะให้ภารกิจเราอีกภารกิจหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันคืออะไร โอเค เดินรอบเมืองเล่นๆ มันอยู่นี่ไง โอเค ให้ฆ่าโจรประมาณนั้น ลืมไปมิโล โอเค เรา จะวิ่งไปแต่ช้ามากกว่าจะหาเจอ โอเคเจอละ Double kill แล้ว triple kill quadra kill ไม่ yes จะเอ็ดไหมมาดูกัน จะติดเอ็ดไหม เรานี่มันชอบลาดจริงๆ ได้ตั้ง5 kill อะไม่มีบอก combo เลยเกมกากเนี่ย โอเค 6 kill ประมาณนั้นมั้ง โอเคแล้วจะให้ตังเรา แล้วก็ปล่อยเราไป เป็นอิสระโบยบินอยู่ทั่ว suvarnabhumi แห่งนี้ โอเคครับ ก่อนจะจากกันก็ขอให้คุณ Subscribe หรือว่าติดตามอะไรประมาณนี้ หรือกดไลค์หรือ อะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณสบายเลย โอเคครับ สวัสดีครับ